ไมเคิล โอเว่น อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษออกมาให้ความเห็นถึงโอกาสลุ้นแชมป์ของอาร์เซน่อลหลังพลาดท่าแพ้เวสต์แฮม 0-1 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยมองว่าเส้นทางของปืนใหญ่ยังไม่ปิดสนิทแต่พวกเขาต้องทำผลงานไร้ที่ติในช่วงที่เหลือของฤดูกาล อาร์เซน่อลหวังจะเป็นแชมป์และลิเวอร์พูลเองก็มีช่วงที่ฟอร์มสะดุดใน2สัปดาห์ที่ผ่านมา โอเว่นกล่าว ผมรู้ว่าพวกเขามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแต่การเล่นในบ้านเจอเวสต์แฮมและมีขุมกำลังที่เหนือกว่านั่นไม่ใช่ข้ออ้างเลยแถมผู้รักษาประตูของเวสต์แฮมแทบไม่มีงานให้ทำเลยในเกมนี้ เมื่อถูกถามว่ามีหนทางไหนที่อาร์เซน่อลจะกลับมาอยู่ในเส้นทางแชมป์ได้โอเว่นตอบว่า สิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ตอนนี้คือภาวนาให้ทีมอื่นช่วยหยุดลิเวอร์พูลและตัวพวกเขาเองต้องชนะทุกเกมที่เหลืออีก 12 นัดให้ได้ มันยากแน่นอนแต่ถ้าพวกเขาต้องการคว้าแชมป์ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเก็บชัยชนะให้หมดและหวังให้ลิเวอร์พูลสะดุด แฟนปืนว่าไง คิดว่าอาร์เซน่อลจะทำได้หรือไม่ แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ